แต่มีปัญหาหิน บางที่ตรงนี้มันเป็นหาน้ำก้อนให้
ก้อนหิน แล้วแสดงเข้าแลนออกกับคนคลองออกออกแบบไหน
ครับครับ ไอแนวเขตที่ผมวัดคร่าวๆ อันนี้วัดให้เบิ้งที่ปักเสาเสาอันนี้มัน6 เมตร
นั่นน่ะอันนั้นที่เพิ่น
นะครับมัน6 เมตร
โอ้ เอา4 เมตรก็พอทางเกษตรนะ
บอยมันทางสาธารณะเนี่ยมันทึกกันทึกกันนั่นเป็นแผนที่ไว้แล้ว
อันนี้มัน
ก็กันไว้อยู่ครับ
อยู่ในแผนที่เขามันมีนั่นล่ะ
แต่ว่าก็ หินนี่มันเป็นปัญหา
แล้ววันนี้ หินนี้บางส่วนก็จะอยู่ในเขตทางบางส่วนมันก็กิ้งลงไปแท้นะเพราะว่ามันก็ตามข้อเท็จจริงแล้วทีนี้ เวลาจะเอาออกเนี่ย เวลามา เกตไอ้แข่งใบมีดที่จะเอาหินเข้าในถังนะครับมันจะมีบางส่วนที่จะไปก่อเอาอัน
โอ้ย
ตรงที่เจ้าปลูกรีบเนี่ย
มัน แนวหมิวแนวรถเนาะมันก็บ่แม่นบักจกเนาะ
บ่แต่มื้อวานน่ะมื้อวานเนี่ยที่
เนี่ ย
เอารถแมคโครน้อยมาโจกออกอย่างโจกขวดโจกออก
มื้อก่อนน่ะตอนที่พวกหนูปลูกอ้อยอยู่น่ะ
อ๋อ
ขวดออกเสีย
อันหน้าคนที่ว่าเพิ่นขับ
ดีกว่ารถเกตมันสิหนักไปอย่างจัง
โอ้แล้วว่าจะให้เอาครัว โอ้แล้วว่าจะให้เคลียร์
แล้วรถแมคโครน้อย
เอารถแมคโคร
หิน
มันสวนแต่หินออกน่ะ
น้อยมาจกออกตี
เอาเคลียร์
อ๋ออันนี้เสนอให้เอารถแมคโครมาจก
สวนแต่หินออกอ่ะ
เคลียร์
เกียร์ออก
เคลียร์ออกแต่หินออกมา
อัน
ก็ต้องเอานี่เนี่ยมาวางไว้ตรงนี้
มันก็จะมีบางส่วนขุด ไปเพราะอันที่ปลูกขั้นคือเก่าเพราะว่ามันบ่คือมือคนนี้
เอามันบ่ให้เอาเลิกปานนั้นซ้อนแต่ก้อนหินก้อนใหญ่แล้วออกกับก้อนน้อย
ฮะ
ขวดเอาคือขาดนี่ติ
มันก็ยัง มันก็มันเส้นๆลงมามันตุ๊ดๆมาได้อยู่
เออ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องเอานี่จากมึงนี้จุดนี้
แต่ว่า
ปีหน้า
ไอ้ที่วัด6 เมตรเนี่ยยังบ่ทันได้เป็นข้อสรุปที่เป็นทางการนี้ บางครั้ง เขาอาจจะกันไว้8 เมตร9 เมตรอย่างเช่นนะครับ
โอ้ยอย่าเอา
โอ้ถ้าปั่นเป๊ะ8 เมตร9 เมตรมันก็ต้องพี่แล้ว
บอไอ
ทับที่ไปเบิดแล้ว
เป็นทุกเส้นครับเป็นทุกเส้นติดทุกเจ้าครับติดทุกเจ้า
แม่นเข้าใจอยู่ค่ะแต่ว่า มันก็ต้องติดทุกเจ้านั่นแหละ
แต่ว่าอันนี้เราคุยกันในเรื่องของอัน จุดที่มันเกิดเหตุนี้สักก่อน
อืม
คือขั้นแรกนี่คืออยากให้เอาหินออกให้เห็นบ่
หินออก
จ้า
เอา
ว่าให้ขวดเอาหินเอาก้อนใหญ่ๆออก
ครับครับ
เพราะว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่า
เอาออกก็ต้องเอาไปบางอื่นได้เข้ามากองมันที่มาเก้ได้ไหมก็เข้าไปอีก
เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้า
ต้องไปที่มันอื่น
บ่
มาขึ้นน้ำเนี่ยรถเขาบ่ได้แน่
ถ้าออกจากทีเจ้าได้แล้วเป็นเรื่องของไทยพมหรอกบ่ต้องมาอันนี้ <laughs> บางครั้งเขาอาจจะมีวิธีการฝังลงก็ได้
เอามาไว้ตรงนี้
แม่น
ๆเออ
รถเกตไปอีกก็
แม่น
โอ้ย
เพราะว่าคันมีหินมันแน่นดีเลยเด้
ไม่มีหินมันแน่นอยู่ดีอยู่
แม่น
เนี่ยดีอยู่แต่บางก้อนเกิน
แต่มื อ
บ่แม่น
เหตุ
ก่อนน่ะ
เพิ่นอาจมี
ถ้าก้อนเล็กๆน้อยๆคือสู้ปีนบ่ได้ว่ากันเนี่ย
ที่เพิ่นเทเราบัดนี้หน้าคนที่ว่าเอารถไถน่ะ
เกี่ยวมันที่จมไว้ที่เนี่ย
คือสรุปแล้วเพิ่นก็สิเอาออกให้นี่ล่ะหินน่ะ
เพิ่นกระตบเข้าตรงกลางให้เหยียบอยู่
ครับครับครับ จากนี้ไปเขาถึงอันไหนาแต่ว่าอัน สิมีบางส่วนตรงไหนาอาจจะเอาขึ้นยากได้เด้อ
นั่นแล้วเองไหมอ่ะพอมันนะ
ให้หนานี่แหล้วมองสิไถให้อ่ะ
บ่ได้ไปยังบ่ ไปฮอด
มองสิไถให้นำดานี่แหล้ว
ไปย่างไปเบิ้งพุ่นไปเบิ้ง
ไปเบิ่งทางเดี๋ยวนี้
ยังบ่ทันได้ย่างไปฮอด
เพราะว่าหนูก็บ่ได้ย่าง
ขี่รถมากันได้ไหม
ผมก็บ่ได้เบิ่งคักหรอกแต่ว่ามันมีมุ้งสั่นๆอยู่มุ้งหั่นนะ ถ้ากวยขึ้นได้ก็สิเอากวยขึ้นให้แต่ว่าอัน
ขนาด
ถ้าจะมีบางก้อนที่ขึ้นบ่ได้ก็ เฮ็ดจังไดบ่
โอ้
ก็สิให้เอาขึ้นให้สุก้อนตี
กับเบิ่งก่อนเบิ่ง
เบิ่งข้อที่จริงก่อนเนาะ
ข้อเท็จจริงก่อน
ทางเทียบก็เก็บขึ้นบ่ได้คือเอามือเก็บเด้นี่ก็ได้
มันมาช่วงนี้ผัดมีหินก้อนใหญ่ซะ
จากไรนะครับปลูกอ้อยต่อสองตีเนี่ย
คอย
เห็นบ่
พวกแรงก็สามไร่มันฮอดเพิ่นหรอก
โอ้
ทางกินเข้าไป
ที่ดีเด้เนี่ย แต่ท่านก็เป็นทุ่งนาเฮ็ดสระก็ได้นะ
มาเฮ็ดดอกสามทีมันน้อยแล้ว
ติ
ถ้าแม่นดีๆแบบนี้ให้เนาะ
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
บ่เอาดินมาใส่เอาแต่หินมานะเฮ็ดตะกี้ก็บ่มีปัญหา
มันจะจกมาเรื่อยๆเนาะมันก็คือว่าล่ะจะสิพ้อหิน
มีแต่หินอย่างเดียวนะ
มองหาลังมองก็อยากได้แต่หินมันบ่พ้อแต่หิน
แน่นดีเด้อตาหินนะก้อนใหญ่อะยามฝนนะ
แต่เรา แห่งเราแทงทรมานของเก่า แทงลงรถ นี่ลูกหลังกับอัน หินใหญ่ๆซะ
นี่เห็นหมดเนี่ยเห็นหมดเนี่ย ถ้าเอาแมคโคร โกยขึ้นโกยขึ้นมันก็สิเอาขึ้นได้เป็นบางก้อนอยู่
มองนี้ซ้ำนี่บ่เป็นหยังดอกว่า
อ๋อ
อันซ้ำนี่เนาะ
เพราะส่วนมากมาอีครอบอีหลอกแน่เนาะ
มันอยู่
อ้าวสั่งแรกเดี๋ยวผมอีบอกให้รถ แก้ไขให้เด้อ
ตรงที่ข้อตอน ยังนายกห้าเสียงยังอบตห้าเสียงก็ข้อตรงนั้นนะอย่างเดียว แต่บ่มีผู้มาเฮ็ดให้จักเทื่อ
ใส่
ไปยางไปเบิ่ง
มันเป็นหยังอ่ะ
ท่อนั่นน่ะ
อ๋อ
เวลาน้ำมาท่อคาดกระดินลงท่มให้นะ
เอาตรงเนี้ย เอาน้ำเพิ่นน่ะ
ท่อคาดน่ะท่อคือฟังท่อแบบอันสร้างสมัยใหม่ต้องเอามาเสมอเนาะแต่ใจผมนั้นเรียกให้เฮ็ดตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้นปัญหาเบิดไปเลย ตรงที่นั่นตรงที่ขาดตรงนั้น
ปัญหาท่อระบายน้ำนี่มัน
ท่อระบาย
ปัญหาโลกแตกตัว
บ่แตก
ถ้าใส่ ทางนี้ได้ระบายดินพัดไหลทางนี้เป็นร่อง
นี่ท่อมันอยู่ตรงนี้นะ
เนี่ยท่อเก่าที่ว่ามองแนวเนี่ยเห็นบ่มันมองเนี่ยที่จริงมันเป็นหูด้วยเนี่ย
ครับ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 
ช่องไหนวะ
นี่เนี่ย
มันพอมีแค่นั้น
ท่อมันสิเสมอไปมันมีแค่นั้นเนี่ยวันนี้เวลาดินทางใต้มันสุดมันก็หักท่อ
อ๋ออยากให้โพมาอีกจากหน่อย
บ่เกี่ยวครับโพบ่พอซ้ำเก่านี้แต่ว่าตอนฟังท่อไหมจะให้ฟังคือเอาซักลงไปเลย
อ๋อให้เอียง
ให้ซักลงไปเสีย
ให้เอียงให้เอียงบ่ให้เฮ็ดซื้อ
ดินทางใต้มันบ่ยุบมันก็สิบ่ได้หักท่อ
ครับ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 เอา
อันนี้วันนี้ท่อมันหักให้เดี๋ยวดินก็ทะละลงให้หนา
เป็นข้อเสนอที่ดีคือกัน
ท่อใส่
นั่นท่อป้า
เลยท่อปากมันนะ
อันนี้
แล้วนะตอนหักแล้ว
อันนี้ลักษณะมันเป็น
ฟังเขาที่เดี๋ยวนะ
มันเป็นฝั่งร้อยแล้วว่าถ้าฝั่งร้อยเนี่ยปากท่อมันอยู่สูง
น้ำบ่ไหลเข้าท่อทางใต้อะ น้ำสิอยู่นอกท่อพี่มา2 ปีแล้ว
ไว้ซื่อๆมองเนี่ย
เอาเดี๋ยวผมอีสั่งการแก้ไขให้เขามาเฮ็ดให้เด้อตรงนี้เด้อ
ท่อนี่
ไอ้ตรงที่มันอันนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้เราไปพิจารณา ครับ
วันนี้พอฝนมาปั๊บท่อมันคาดแล้วน้ำมันซอดินเราลงไปกอง
ครับครับครับ
รถดันขึ้น ข้อกับนายกข้อกับอบตข้อทุกคนได้หาเสียงแต่ก็บ่ได้จักเสีย
วัดมันโพย
โทษที หรือ ได้ปากเก่ามันนะเพีย เห็ดบอกน้อยเนาะเห็ดบอกน้อยคือบ้านผาเข้านะ
บ่ได้มาถามแล้วเนาะก็ว่าเฮ็ดไว้แล้วฉันก็เลยบ่มาถามแล้วว่าตรงนี้
ไปอีก
มันหักกลางนะเตี้ยมันหักกลาง มันหักกลาง
ท่อคือดินถมเนาะ ท่อบ่ได้เอาปูนจอดปักห้องท่อติดกันบ่ล่ะ
อ๋อนะเอาคร่าวๆก็ได้หรอกซะได้
ดินมันทรุดลง
8 เมตรติ เออ โอ้เห็ดบอกน้อยคือบ้านผาขาวท่านประธาน
เป็นบวกเลยมั้งเนี่ย
ฮะ
เห็ดบอกน้อยคือบ้านผาขาวนะ เดี๋ยวจะค่อยพาไปเบิ่งงานหรอก มองหันกับคาดทุกปีหันก็ได้
เพราะว่าบ่ให้มันหักแล้วดินพังลงเพราะล่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวตัวนี้อันได้ความกันแล้วเนาะเดี๋ยวเมื่อใดมาก็สิเอิ้นมาเบิ่งนำ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวอันขอเบอร์โทรไว้ได้เอิ้นกันไง
เอาเบอร์พ่อไว้แล้วกันเพราะว่าส่วนมากหนูไปเฮ็ดให้แทนเรานะเราที่อยู่บ้านกับยาย ถ้ายังใดเราก็ยังออกมาเบิ่งได้ใส่แพมเพิร์สให้ยายเราก็ออกมาเบิ่งได้
ครับเบอร์หยังครับผม
เดี๋ยวเด้อจ้า
รถมาแล้วเด้อเบิ่งนำกันเด้อก็ได้โทรบอกตัวปะเนี่ย
จ้า
หม่องใดมันบ่นั่น
085
085
465
465
9209
9209
ตารวมจ้า
ได้กด อ่ะบ่ต้องรับเด้อมื้อนี้อัน ตารวมเนาะ
เราโทรเข้าไปแล้ว
เบอร์โทรผมเมื่อกี้นะ เวลารถเวลาเครื่องจักรมาแก้ไขเดี๋ยวจะได้เอิ้นมาเบิ่งน้ำซะดอก
ให้พอเพราะว่าที่เขาไปเสียบมัน อันเมื่อวานว่าสิแล้วกับบ่แล้วดอน
ของไผ
ของไอ้จอยดอนตะแหลมนะ
โอ้เพิ่นปลูกมัน
ปลูกหมดเลยซูมอง
คือยังเห็น
ดอนพ่อใหญ่โนกับปุก ดอนตะแหลมกับปุก ของไอ้แป๋วกับปุกถึงสองดอนของหนูกับปุก ปุกเบิดบ่
ไปเฮ็ดหยังหินอย่างเช่นนะฮะแต่เก่าเฮ็ดก่อนเศร้าเลยเนาะ <laughs> สมัยโบราณเนาะ
โอ้จังซี่แล้วนะ คันเอาดินมาคือซุปีมันบ่เป็นไห้
ครับที่ในเฮ็ดงานก็ได้อันไปพ่อบ่ดีก็ดีดีงามเป็นลูกรังเป็นอันนั้นดีแดงดีกับบางบ่อข้างซี่นะมันก็เลือกบ่ได้ข้างเที่ยก็ได้
คันมันโคมลงในอันนี้ก็ได้เด้มาเตี้ย
เพิ่นก็สิมีวิธีค่ะแม่น
ถ้าฝังลงพื้นเลยนะมันอันนี้ไง
ฟังลงมันก็ฟังบ่ได้อ้อยฟังไว้ไหมแล้วอ้อยมา
บ่ไปฝัง
หมายถึงว่าฝังลงกลาง
ใน